สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาทดสอบแสงกันนะครับ ในระหว่างแสง projector นะครับ vs แสง LED นะครับ ที่เรามารีวิวนะครับ เรามาดูในเรื่องของ ความฟุ้งนะครับ ที่ไม่แยงตานะครับ ติดยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ติดยังไงให้ใช้งาน และไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับ ระหว่างหลอด LED นะครับที่ผ่านตัว reflector นะครับหรือจานฉายเดิมของตัวรถนะครับ กับตัวเลนส์ projector นะครับชุดควบคุมแสงของ BT Premium นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับเดี๋ยวเราใช้น้องแอดมินนะครับวัดค่าแสงนะครับเดี๋ยวใช้ค่าแสงครับว่าตัวนี้ประมาณค่าแสงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรา ตัวนี้นะครับค่าแสงจะอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ อันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเลนส์ควบคุมแสงนะครับ เป็น Bi-Walk 9.1 นะครับแบรนด์ BT Premium Auto Xenon นะครับ เป็น double lens นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าของแสงนะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 30,000 ลักนะครับ ตัวนี้ข้างล่างสังเกตได้นะครับว่าคูณ 10 นะครับ เดี๋ยวจะบังแสงละ ตัวนี้ครับข้างล่างตัวนี้จะคูณ 10 นะครับ ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวเลนส์ projector กับตัวจานฉายนะครับเดี๋ยวเสียบตัวนี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในระหว่างตัว เขาเรียกว่าตัว projector นะ กับตัว ที่ผ่านจานฉายธรรมดานะครับ ตัว reflector นะ ว่าแสงตัวไหนมันจะคมกว่ากัน ตอนนี้นะครับมีในเรื่องของตัวกฎหมายใหม่ที่ออกมานะครับ แสงเนี่ยติดไปแล้วรบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าความชัดเจนนะครับ ในการมองทางเนี่ยหนึ่งไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้แยงตาแน่นอน 100% นะครับด้านบนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองถนนจริงกันนะครับ ระหว่างตัวเลนส์ที่มีชุดควบคุมแสงของทางร้าน BT Premium นะครับ กับตัวหลอดไฟนะครับ ที่ผ่านตัว reflector หรือจานฉายเดิมของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดควบคุมแสงกันครับ ตามมาครับ นี่เรามารีวิวนะครับในถนนจริงนะครับ ในสภาพใช้งานจริงนะครับ กับ ตัว LED นะครับ ที่ผ่านตัว จานฉายธรรมดานะครับโคม H4 นะ อันนี้ ไปต่ำนะครับ แสงครับประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ม่าน cut off นะครับ จะไม่ชัดเจนนะครับหนึ่งม่าน cut off ไม่ชัดเจนนะครับ แสงฟุ้งแยงตานะครับ ไม่เป็นลำนะครับ ผมพูดเลยว่าไม่เป็นลำนะ อันนี้คือแสงที่กระทบพื้นนะครับ เดี๋ยวเราให้มาเทียบกับตัว เป็น projector นะครับ เลนส์ของทางร้านนะครับ BT Premium นะครับ ข้อแตกต่างของตัว projector เลนส์นะครับหนึ่งเลยแสงพุ่งเป็นลำนะครับ กระทบวัตถุทุกองศานะครับ ตัวนี้มาพร้อมสูงต่ำในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสูงต่ำในตัวนะ ตัวนี้ไปสูงนะครับ ตัวนี้ไปต่ำ อันนี้มองเห็นชัดไหม
ชัดมากครับ
นี่นะครับ ตัวนี้ในสภาพถนนจริงนะครับ เรามาเทียบกับตัวที่มันเป็นจานฉายนะครับ อันนี้ก็คือตัวโคมที่เป็น reflector นะครับ อันนี้เรา projector เข้าไปกลบเลยนะ มองเห็นปะ
เห็นครับ ครบเลยครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อไขข้อข้องสงสัยนะครับ กับระหว่างxenonนะครับ ที่ผ่านตัวเลนส์ควบคุมแสงนะครับ กับตัว LED นะครับ ที่ผ่านตัวจานฉายธรรมดานะครับ อันนี้ถูกกฎหมายแน่นอน 100% นะครับ ตัว projector นะครับ LED ตัวนี้ใส่ไปแล้วนี่คือหนึ่งเลยไม่รองรับนะครับ คือไม่รองรับค่าของแสงนะครับ แสงฟุ้งแยงตานะครับ รบกวนเพื่อนร่วมทางแน่นอน 100% นะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแชทมาคุยกันได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ
Inbox
BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยผมนะครับ ช่างหมีนะครับ
สวัสดีค่ะ BT Premium นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทดสอบแสงจริงนะคะ จากโคมเดิม H4 นะคะ กับตัวควบคุมแสง projector ของทางร้านเรา และก็ตัวควบคุมแสงเดิมจากของโคมรถเบนซ์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ
อันนี้เราลอง test แสงนะครับ ระหว่างตัวจานฉายเดิมของตัวรถนะครับ ที่เป็นโคม H4 นะครับ ใส่หลอด LED เรียบร้อยครับ กับตัว projector เลนส์ชุดควบคุมแสงของทางร้าน BT นะครับ เดี๋ยวเราดูแสงของ LED กันครับ อันนี้ลองในระยะ 7.5 เมตรนะครับ ค่าของแสงนะครับอยู่ที่ 700 เดี๋ยวเรามาเทียบนะครับกับชุด projector ชุดควบคุมแสงนะครับ projector เลนส์ของ BT Premium นะครับในระยะเดียวกันนะครับ 7.5 เมตรนะครับ เปิดไฟครับ อยู่ที่ประมาณ 3,400 นะครับ ก็ประมาณ 5 เท่าครับของตัว LED นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเลนส์ควบคุมแสงนะครับ ในระยะเดียวกันนะครับ 7.5 เมตรนะครับ อันนี้คือวัดจากตัวรถนะครับในระยะเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะครับ ตัวแสง projector นะครับกับเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็นเบนซ์ E250 นะครับ projector เดิมโรงงานนะครับ กับเลนส์ projector นะครับของแบรนด์ BT Premium Auto Xenon นะครับ กับคุณภาพแสงนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์เดิมของตัวโรงงานนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ดูแสงครับ กดไปครับ ตัวนี้เป็นชุดควบคุมแสงนะครับ ของทางร้านนะครับ ตัวนี้เป็น projector แบรนด์ BT Premium Auto Xenon นะ ลองดูนะครับ คุณภาพแสงนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์เดิมของรถเบนซ์นะครับ อันนี้เป็นชุดควบคุมแสงของทางร้านนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า cut off นี่คมนะครับ เส้น blue effect นี่คมกริบเลยนะครับ อันนี้กบชัดเจนเลยนะครับ และสังเกตได้ที่ตัวถ้วยของเรานะครับ ตัวนี้ถ้วยค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็น double lens นะครับ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ตัวนี้ครับกบมิดเลยนะครับ ยังไงนะครับ ต้องขอฝากไว้ด้วยครับ ติดตั้งยังไงให้ถูกกฎหมาย 100% นะครับ ติดตั้งยังไง ไม่ให้แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความคุ้มค่านะครับ กับคุณภาพสินค้าและราคามาตรฐานนะครับ กับแบรนด์ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ